ยินดีฮะให้ตรวจสอบนะครับ
อะไร
ไม่ใช่เรื่องหนัง
ได้เริ่มบวงสรวงก่อนเอาภาพยนตร์ก่อนก่อน
เรื่องหนังเรื่องหนัง
อ๋อนึกว่าจะมาตรวจสอบน้ำซุปผมว่าใช้อะไรทำ
อ๋อไม่ต้องเอาเรื่องหนังครับ
อ๋อหมูฮะหมูครับ
เรื่องหนังครับเรื่องหนัง
เรื่องภาพยนตร์ครับ
น่ารักมากมากมาก
ครับ
ชื่อก็หวานฉ่ำเลยนะ
หวานฉ่ำฮะ
ทำอะไรครับพี่หม่ำด้วยยังไง
คุณหม่ำทำอะไรครับ
น้องไม่มีช่องหรอ
มี เรื่องไง
ไม่มี
อยู่นั่น
ยืนน้อยใจตั้งนาน ตัดแว่นด้วย นี่
โอเคโอเค
อันนี้คือแค่ออเดิร์ฟสีสันที่จะมาอยู่ในภาพยนตร์ใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้ยในเรื่องโดนเยอะกว่านี้
เขาบอกเขาเป็นเอ็กซ์ต้า
อย่าเพิ่งบอกเขาดิ
ไม่ต้องบอกไง
อย่าบอกเขาดิ
ไม่บอกแต่เขาถามแล้วไง
เป็นหนังเรื่องแรกเป็นหนังเรื่องแรกเป็นหนังเรื่องแรกของเขากำกับเอง
อย่าเพิ่ง spoil อย่าเพิ่ง spoil อ่า
เรื่องแรกนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณผู้ให้โอกาสด้วยนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีด้วยครับนะฮะหลายๆคนด้วยครับ
คือโหน่งเขาอยากจะทำหนังแล้วก็เลยถามว่าเอ้ยโหน่งมันมีบทอยู่เรื่องนี้ชอบไหมโหน่งชอบไหม
อ่า
ว่าโหน่งชอบไหม โหน่งก็บอกว่าเอ๊ะโหน่งว่าเอ้ยพี่มัมเอ้ยผมเอาผมทำ
เออเออ
ก็เขาก็เลยเอาบทไปลองอ่านดูเขาบอกว่าพี่มัมตกลงครับ
อืม
เขาก็เลยไปถามโปรดิวเซอร์ว่าเอ๊ะให้คุณโหน่งกำกับดีไหมครับ
เออ
นี่โปรดิวเซอร์ครับลูกชาย
โปรดิวเซอร์
ใช่ครับโปรดิวเซอร์เอาไหมเอาก็เอากันเลยแค่นั้นเอง
เออ กำกับไปเลยเออ
ง่ายมากเลย
พวกเรามันง่ายๆอยู่แล้วนะ
เราง่ายๆ
สบายๆโอ้ต้องพูดทำไมเนี่ย
เรื่องผู้หญิงเราเรื่องง่ายกว่านี้อีก
พี่หม่ำครับ
เรื่องหนัง
เปลี่ยน แม่นาคเออ
จริงๆแล้วเนี่ยผมเคยมาบวงสรวงแดงพระโขนงที่นี่ครั้งหนึ่งนะ
ครับ
ก็เลยมีความคิดว่า จะทำยังไงให้เป็นหนัง แม่นาคแม่ย่านาคเนี่ยเป็นวัยรุ่น
อืม อืม
ที่เขาตามมารักเขาตามมารักกันเนี่ยเขาตามมารักกันเนี่ย
เออ
มันจะสนุกไหม ก็เลยให้คนมาลอง
อืม
ขึ้นโครงให้ดู
อ่า
พอมานั่งขึ้นโครงเสร็จปั๊บก็มันน่าจะสนุกนะถ้าเรามาเจอกันอีกในอีกที่หนึ่งที่ไม่ใช่ที่พระโขนงอ่ะ
อืม เออ อ่าไปไหนฮะ
ไปเจอที่เชียงรายอะไรเงี้ย
LA
อะไรนะ
ไปเจอที่เชียงราย
ปากไม่ค่อยดีพักหลัง
เฮ้ยภูมิกลับมาเนี่ย
ปากไม่ค่อยดี
เออเออ
กูถามจะให้เล่นทั้งเรื่องไงเนี่ย
โอ้โห ผมต้องขอบอกกันนะ
ครับ
ผมเป็นนักเป็นเอ็กต้านะ
เฮ้ยนักแสดงสมทบ
เออ
บอกไว้ก่อนเรื่องนี้ผมเป็นเอ็กต้านะ
นักแสดงสมทบคือมาเดินผ่านเดินอะไรเนี่ย
โอเคครับเท่านี้แหละ
แล้ว
เป็นหนังรักฮะ romantic comedy comedy ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหม่ำเท่งโหน่งไม่ได้เจอกันนานแล้ว
ครับ อ่า แล้ว part รักล่ะครับจะเป็นใคร
นี่ไงพระเอก
เออ
มาตอนเช้าแฟนคลับเต็มเลยตรงข้างหน้าเนี่ย
เออ
ยืนเต็มดอกไม้อะไรเต็มคนไม่ใช่แฟนคลับกูด้วยแหละ
แฟนคลับหม่ำก็ถือธูปถือเทียนรอ
อ่า
ปากไม่ค่อยดีแล้ว
พี่คิดกับพี่ยาดามาเจอกันครั้งแรกลูก
คิดก่อน
พี่คิดกับพี่ยาดามาเจอกันครั้งแรก
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับ
อ่ะ
ครับดีใจมากๆครับ
เป็น รับบทเป็น
ระบบเป็นพี่มากครับ
อา
ครั่บผมพี่มาก2024 ฮะ
เป็นคิดเลย
เป็นคริสไง
เขาเลยเป็นคิดเลย
เออ
เขาเป็นตัวเองเลยเป็น
เป็นซุปตา
คือคิดเลย
คือตอนแรกอะในเรื่องชื่อมอส
ฮะ
แต่พี่หม่ำบอกว่าอ๋อคือมันดูคล้ายกับชีวิตจริงของคริสตีก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อคริสเลยฮะ
อ่า เออ
ไม่เรียกชื่อคริสเลยใช่ครับ
ก็ใช้ชื่อนั้นไปเลย
ใช่ครับ
เออพอเห็นบทปุ๊บต่างๆก็คือยังไงเอาเลย
โอ้โหเอาเลยยังไม่ได้อ่านบทฮะ
อ่า
เอาเลยยังไม่อ่านบทเลยใช่ครับ
เอาก่อนใช่ไหม
เอาก่อน
แล้วค่อยเคลียร์ทีหลัง
ใช่ปกติ ดูพวกพี่มาอยู่แล้วใช่
อ่ะแล้วพัดแม่นาคแล้วแม่นาคเหรอยังไง
ก็เป็นย่านาค 2024 เลยค่ะ
อืม
ใช่ก็พี่หม่ำถามเอาไหมเอาไหมหนูก็บอกเอาเอาเอาค่ะ
มัน เออ
เอาก่อนแล้วเคลียร์ทีหลัง
เคลียร์ทีหลังอีกแล้ว
เคลียร์ทีหลัง
อ่ะยังแขเอาก่อนเคลียร์ทีหลัง
โอ้ไม่ เขาแต่งงานแล้ว
อ๋อเออ
แต่งงานก็เอาได้ค่ะพี่หม่ำไม่เห็นเป็นไรเลยค่ะ
เออกบฏย่านาคมันต้องตีรูปแบบใหม่ยังไงไหมสำหรับความใหม่ๆของเรา
ก็จะให้มันเป็นในยุค 2024 นี่แหละค่ะ แต่ว่าจริงๆ ก็ยังคงความแบบ original ของแม่นาคอยู่ด้วย
เปิดระวังตาด้วย
original
เออเดี๋ยวเราก็มากับเหมาะกับแบบบทแนวๆนี้เนาะเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อเนาะ
ใช่ หนีไม่พ้น อะไรที่เป็นความเชื่อความเชื่อหน่อย
เออ
ค่ะ
เมื่อกี้ได้ขอพรอะไรย่าไหมคะบอกกล่าวอะไรย่าก่อนที่จะทำการแสดง
บอกค่ะบอกบนไว้ด้วยนะคะพี่หม่ำคะ
บนไปแล้วใช่ไหม
กี่ร้อยล้าน
ขอไปแล้วขอย่าไปแล้ว
ใช่ขอไว้แล้วค่ะ
แล้วโปรดิวอะทำไมถึงมามั่นใจให้กำกับเดียวอะไรขนาดนี้ปรึกษากันยังไงเนี่ยพ่อลูกเนี่ย
อนงไม่เคยเห็นอนงกำกับอะไรอ๋อ ผมไม่เคยเห็นอนงกำกับเลยอยากเห็นในมุมมองอนงบ้างว่าอนงจะเล่าเรื่องได้ยังไงครับเพราะว่าเรื่องตลกเนี่ยผมเชื่อใจอนงอยู่แล้วครับเลยอยากเห็นในเวพุ่มกับบ้างครับ
ขอบคุณมากลูก
รู้จักคำว่าในเวป่ะ
ในเวคือในเวที่เป็นทหารป่ะ อ๋อนั่นในเวร
ในทิศทาง
พี่หน่อง
พี่หน่องเตรียมตัวยังไงบ้างในการเป็นผู้กำกับครั้งแรก
คือถ้าเขาโยนอะไรมาให้เนี่ย ผมว่าเขาคงไม่โยนอะไรที่มันไม่ดีมาให้เรา
มันไม่หมูไม่หมาหรอก
คือคนนี้นะผมจะบอกก่อนในมุมที่ไม่ตลกก่อนพี่หม่ำเนี่ยเวลาจะให้อะไรใครเนี่ย เขาต้องมั่นใจแล้วว่าเฮ้ยกูมั่นใจมึงแล้วกูถึงโยนให้มึง ของดี ให้พวกคนอื่นกินของไม่ดีเขาจะค่อยเก็บ
ไม่ใช่คือที่คุยกันในถ่ายตอนนั้นถ่ายละครอยู่เรื่องถ่ายละครเรื่อง ของช่องเรานี่แหละเพลงลำคำเขื่อนแก้ว
เพลงลำคำเขื่อนแก้ว
เขาบอกเขาอยากจะทำหนัง เฮ้ย จริงเปล่าน้องมีเรื่องยังไม่มีก็เลยอย่างที่ผมบอกกันเลยว่าเอ้ามึงลองเรื่องไปอ่านดูจริงชอบเปล่าเขาบอกเขาชอบโอเคเอ้าเอาเลยจัดการเลย
หนังรักๆด้วยใช่ไหม
ใช่เราคนมีความรักอยู่แล้วด้วย
ครับ
รักครั้งใหม่เราเลยเปิดตัวเมื่อไหร่
อะไรเนี่ย นี่ไงรักครั้งใหม่นี่คู่นี้ไง
ในหนัง
ในหนัง
เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับ
โอ้ยพูดเยอะ
นี่คือในเรื่องนะครับ ในเรื่องนี้มีครับแบบนี้เลย
แบบนี้ตัวอย่าง
ให้กูเก่งด้วยให้กูเก่งด้วยให้กูเก่งด้วย
อ่ะพูดถึงนางเอกอีกคน
นางเอกอีกคนครับเขามีมงยังไง
วันนี้ฝนตกแรงมาก แต่น้ำหน้าบ้านไม่ท่วม ก็เลยมาบวงสรวงได้ค่ะ
น้ำหน้าบ้านไม่ท่วมไปท่วมที่ไหนจ๊ะ
พี่แกรับบทอะไรยังไง
จริงๆก็เหมือนกันรับบทก็เป็นผู้จัดการของคริสใช่ในเรื่องเลยอะไรเงี้ยก็ พี่หม่ำก็บอกว่าเล่นเป็นตัวเอง ซึ่งยากมากเพราะเราไม่ใช่คนเหวี่ยงวีนหรือว่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าเรามาทำอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบมันฝืนมากค่ะใช่
ต้องมีปะทะอะไรกับแบบผู้สื่อคงสื่อข่าวมาในเรื่อง
นักข่าวเหรอครับไม่เคยชีวิตจริงให้มาเบี่ยงวีนนักข่าวเลยว่าทำไม่ได้ ก็อาจจะต้องลองดูวันนี้ค่ะใช่
น้ำปลาร้าขายดีไหม
อ๋อพี่ไหมค่ะพี่หม่ำ
อะไรพี่ลมพร รัศมีแข
ขายบวยค่ะขายบวยค่ะอันนั้นเป็นพระของพี่ไมค์พี่ลมพรนะคะ
ความคาดหวังทุกคนต้องจับตามองความคาดหวังแน่
ครับแต่ผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะเพราะถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาสแล้วคนที่ให้โอกาสผมก็ไม่ใช่ใครก็คนที่อยู่ข้างๆผมเสมอแล้วก็คือพี่หม่ำจ๊กมกหันไปขวาเจอหม่ำหันซ้ายเจอเท่ง
พี่โหน่ง
มันก็โอเค
เจอเท่งในสภาพไหน
ในเรื่อง เจอในเรื่องคือเป็นที่ปรึกษาที่ดีว่างั้นเถอะนะ
หลายคนจับตามองว่าเป็นการรวมตัวของเหล่าปรมาจารย์ด้านตลกทั้งสามคนอีกครั้งหนึ่ง
นี่เราไม่ได้เจอกันมา
นานมาก
นาน
ไม่ได้เล่นส่วนใหญ่จะเล่น คนละทิศคนละทาง ไม่ค่อยได้เจอกันแต่เรื่องนี้เล่นสามคนเต็มๆเลย
เคลียร์คิวกันมายากไหมคะกว่าจะรวม
ยากครับเพราะเท่งก็งานก็เยอะไอ้หนุ่มก็งานเยอะแล้วคิดกับเจราเขาก็งานเยอะอยู่แล้ว
เท่งเขาต้องปอกไข่ร้านขนมจีนด้วยไง
ใช่ครับ ที่เขาเรียกกันไอ้ตลกปอกไข่เรื่องจริงเหรอ
นั่งปอกไข่ให้เมีย
พี่โหน่งงานนี้จะมีแบบว่านอกบทนอกสคริปต์อะไรที่แบบนี่ไหมอ่ะเขากลัวว่าแบบ
แต่ผมอยากให้ไปดูนะก่อนที่จะดูหนังเรื่องนี้ไปดูหนังเรื่องที่ผมเล่น2เรื่องหลายๆเรื่องของพี่หม่ำและของพี่เท่งด้วยผมอยากให้ไปดูก่อน
ที่ผ่านมาหน่งเป็นไงเล่นหนังผม
ทุกเรื่องเด่นหมดเลย อย่าใช้คำว่าเอาคืนครับ
เนี่ย เมื่อวานนี้ fitting ดาดาครับคลิปนะ ผมเห็นชุดเขาใส่นะ ขนลุกเลย
นะ
เฮ้ย มันใช่มันสมกันดีมากเลย คนหนึ่งก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยในเรื่องคนนี้ก็ไม่รู้เรื่องในเรื่องในหนังนะเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ เขารู้แต่เขาเป็นตัวเขาในนั้นเนี่ยนี่ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ตอนที่ fitting ผมรู้สึกขนลุกมากเลย
เห็นเมื่อเช้าก่อนที่มาที่นี่ก็ไปเดินทางไปวัดระฆังมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับไปวัดระฆัง
ใช่ครับ พระเอกนางเอกครับเมื่อเช้าเดินทางไปวัดระฆังมาด้วย
ใช่
ไปขอพร
ในเรื่องมีการกล่าวถึงหลวงพ่อโตด้วยค่ะก็เลยไปกราบขอพรเอาฤกษ์เอาชัยซะหน่อยก็ได้รับน้ำมนต์กลับมาแบบชุ่มฉ่ำ
ใช่เป็นน้ำมนต์ปน2 PM 2.5 ด้วยใช่ครับผมเพราะฝนตกหนักมากแต่เหมือนเราอยู่ในบรรยากาศร้อนมาหลายวันแล้วไงครับไม่โตคงแบบกลัวเราร้อนวันนี้ก็เลยฝนตกให้หน่อยครับ
ไม่ตกทั้งวันเลยเนี่ยตั้งแต่ตี 4เลย
ใช่ใช่ตั้งแต่ตี 4
อย่างจริงๆแล้วก็คือเราก็แบบมีเส้นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของแม่นาคอะไรเวอร์ชันนี้ spoil ให้หน่อยว่ามันจะแบบว้าวซ่ากันยังไงบ้างคิวยังไงบ้าง
จะเป็นแบบพี่มากไม่นั่งแบบ modern ฮะ คือถ้าเปรียบเทียบว่าเมื่อก่อนถ้าบ้านเป็นแบบสามเหลี่ยมอันนี้บ้านเป็นกล่องเลยมี swimming pool มีอะไรอย่างเงี้ยเลยคือยุคใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้เปรียบเปยนะเปรียบเปยใช่ครับ
เดี๋ยวคนไปรอดูสระว่ายน้ำได้นะคะ
แล้วตัวคริสกับยาดาเองอ่ะมีความกดดันไหมกับบทบาทนี้เพราะว่ามีการสร้างมีการทำมาหลายเวอร์ชันมากทั้งภาพยนตร์แล้วก็ละคร
ก็จริงตอนแรกผมแอบกดดันเหมือนกันครับ แต่ว่าผมเชื่อใจในทีมงานทุกคนมากๆ แล้วก็มีพี่ๆพี่หม่ำพี่เท่งพี่หน่งช่วยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับคือเชื่อมากๆว่าจะเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่ทุกๆคนจะรักมากๆครับ จะมีความแบบเป็นเฉพาะตัวของพวกพี่ๆเขาด้วยอะไรเงี้ยครับและพี่โหน่งกำกับด้วย ผมว่าทุกอย่างจะเป็นเอกลักษณ์ในแบบของเราครับผม
จะเริ่มถ่ายทำกันเมื่อไหร่
อาทิตย์หน้าครับ
เริ่มแล้วค่ะ
อาทิตย์หน้าครับอาทิตย์หน้าเริ่มแล้วครับ
ฝากกันหน่อยเนาะฝากกับภาพยนตร์เรื่องนี้กันหน่อยจะได้ชมกันแน่นอนนะปีนี้
จะได้ฝากกัน
นางเอกพระเอกเลย
ฝากด้วยนะคะกับภาพยนตร์นากรักมากมากมากนะคะ จะมากยังไงอยากให้เข้าไปดูกันในโรงภาพยนตร์จริงๆ แล้วก็ไม่อยากให้คาดหวังกันด้วยนะคะ ว่าแบบโอ้โหจะต้องเหมือนแบบก่อนๆมาหน้านี้ไหมเรื่องนี้คือแบบใหม่ไม่เหมือนเลยค่ะ ยังไงฝากด้วยละกัน
ใช่ครับผมฝากด้วยครับรับรอง all new ฮะฝากด้วยครับผม
อย่าลืมนะครับ เร็วๆนี้นะฮะ ได้เจอกันแน่นอนนะครับ กับภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะนากรักมาก
มาก
มากเจอกันแน่นอนนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับ
ครับต้อง inner นี้ครับแต่ก่อนไปฮะมาศาลทันทีก็ต้อง ขอสามตัว
พี่หวังเลย7
700 ล้าน
700 ล้านหมายถึงรายได้
2
ใช่ดิ702
700
723
23 ล้าน
723 ล้านครับผมแน่พอดีเลย23พอดีเลยครับ
ครับผม
723 ล้าน
23 ล้านครับอันนี้เฉพาะอาทิตย์แรกนะครับ
อาทิตย์แรกเลย
อาทิตย์แรกอาทิตย์แรก หวังผลหวังผล ป่ะเดี๋ยวไปดูเกาหลีกัน
ช่วยทีได้ไหม
เดี๋ยวไปดูเกาหลีกับไทยป่ะ
ดูตรงนี้ก่อน
7นี่
3
2 3 7 2
แล้วก็
3
รวย
นะครับขอบคุณครับ
พี่หม่ำ